โยโยโย 11โมงเช้าเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา4ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนิวคาสเซิลมี 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีก บุกเสมอบอร์นมัธมา 0-0 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับเปิดบ้านถล่มแบรดฟอร์ดมา 4-1 ครับเอ็ดดี้ฮาวน่าจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานฟาเบียนแชร์แล้วก็ยอนพิซซ่าตัวใหม่นะครับประตูก็เป็นกระจับมาเป็นนิกโป๊ปครับเกมรับแดนเบิร์นสเวนบอตแมนพวกนี้แดนกลางแน่นปึกนะครับบูโน่กีมาลาเจลลิงตันแล้วก็ซันโดโตนาลีแนวรุกก็น่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนแอนโทนีอีลังกาแล้วก็รวมไปถึงนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าตัวใหม่นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่อาร์เซนอลก็มี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุด เปิดบ้านไล่ตามตีเสมอแมนซิตี้ 1-1 นะครับ กลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับ ก็ rotation พอสมควร บุกไปชนะพอร์ตเวลมา 2-0 มิเกลอาร์เตต้าน่าจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานมาตินโอเดกาดกัปตันทีมแล้วก็คายฮาวแวร์ดนะครับ ที่เหลือประตูจะกลับมาเป็นดาบิดรายาเกมรับซาลีบากาเบรียลนะครับ ตรงกลางเนี่ยเดแคนไรท์กับซูบิเมนดี้ลงแน่ๆ ทีนี้อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกเบอร์ 10 เป็นเอเซ่ฝั่งซ้ายอย่างทรอสซาหรือมาติเนลลี่อาจจะได้เล่นนะครับ แล้วด้านขวาเป็นมาดูเอเก้หน้าเป้าเป็นวิกตอร์เยอเคเลสหรือไม่ก็บุกโยซาก้าที่กลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นตัวเลือกแทนมาดูเอเก้ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ย4นัดเลยนะครับในเกมลีกบ้านใครบ้านมัน แต่ว่าในคาราบาวครับรอบรองนี่เป็นนิวคาสเซิลชนะ 2 เกมครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสูสีอาจจะมองอาร์เซนอลบุกมาเหลื่อมนิดๆแต่พี่เจนมองว่าอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ยกระดับขึ้นมาจริงๆนะครับนิวคาสเซิลอาจจะยังมีจุดแข็งในเกมเดินกลางแต่ว่าเกมรับเริ่มมีปัญหาครับพี่เจนมองว่าน่าวัดใจไปที่อาร์เซนอลนะครับมีโอกาสจะหาโอกาสสักครั้ง 2 ครั้งแล้วก็เป็นประตูได้ครับอาร์เซนอลเด็ดขาดกว่าครับจะบุกมาเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย